อลังการงานสร้างยิ่งแบบว่ายิ่งปีเรื่อยๆนะครับผม One Bangkok ก็ยิ่งเล่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยวันนี้แบบได้เห็น line up ศิลปินแล้วแบบดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ line up ในการเฉลิมฉลองปีใหม่วันนี้ไปกับแฟนๆ
วีโว่กล้องสวยไงล่ะ
อันนี้เป็นครั้งที่สองครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่แบบว่าทาง One Bangkok ได้เชิญพวกเราต้าห์อู๋ด้วยได้มาแบบเขาดาวด้วยกันอีกหนึ่งปีก็แบบปีที่แล้วเรายังตราตรึงใจอยู่เลยเพราะว่าปีที่แล้วเขาสร้างตำนานไว้ทิ้งเข็มขัดไว้บนเวที
เออ
ใช่โอ้โหแล้วพี่เจบีก็ไปเล่นแล้วแล้วคือครั้งที่แล้วนะคือไม่ได้คาดหวังกับพลุว่ามันจะ
ใช่
อ่าอ่า
แบบอลังการแต่ผมว่าครั้งเนี้ยมันต้องอลังการกว่าครั้งที่แล้วแน่นอน
อุ้ยอลังการ
แสดงว่าเราก็รอดู
รอดู
รอดูเลยอ่ะ
แต่พูที่นี่สวยจริง แล้วก็มีโดรนด้วยมีโดรนขึ้น
เออ แบกเป็นเป็นเป็นแต่แบกต่อเนี่ย
ใช่ครับแล้ววันนี้มีโดรนเป็นสิบล้านตัว
ใช่แบบ
เออ
ใช่ไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่
ไม่รู้เหมือนกันวันนี้ต้องรอลุ้นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
อ่า พูดถึงความพิเศษวันนี้เราเอาอะไรมาโชว์ให้กับแฟนๆได้ชมกันบ้าง
ครับก็จริงๆเรามีแบบ stage ที่แบบว่าแบบยิ่งใหญ่
อืม
นะฮะที่แบบของ One Bangkok แล้ว วันนี้ของผมครับตัวผมเอง
อ่า
ได้เอาเพลงคับใจที่เพิ่งปล่อยออกไปคับใจอยู่ได้ Only You มาเดบิวต์ที่นี่ที่แรก
โอ
เอาแล้วของคู่ล่ะ
้
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ของนี้ก่อนเพราะว่ามีด้วยสิ่งที่มันใหญ่
อ๋อ
ใช่ของคู่เล็กๆก่อน
อ่าได้
อ่าแล้วก็เรามีของคู่
คุณอย่าทะเลาะกัน ได้ชมแน่นอนทั้งสองโชว์เออ
คู่วันนี้เราเอาเอาเพลงมาด้วยความที่เราคุยกับพี่อู๋ความแบบว่าเราเห็นธีมของเวที stage แล้วก็เราเห็นแบบชุดด้วยเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้คุณเต้นรำกันบนเวที
อ่า เออ
ส่งท้ายปี
มันส่งมาวันนี้
ใช่คือต้องบอกว่าเอ่อมันพวกเราสองคนเนี่ย performance แบบดูเดือดมามากแล้วอะไร
อ่าอ่า
ใช
เงี้ยแบบอุ้ย่ โหมาแบบเดือดปังปังปังเหงื่อแตกปีนี้เราขอมาแบบหล่อๆลอ่ยๆ
ใช
เออ
เหงื่อไม่แตก ยืนแบบร้องเพลงในฐานะดาราท่านหนึ่ง
อ่า
เออลองดูบ้าง แต่ว่าไม่รับปากว่าจะเหนื่อยไหมแต่รับรองว่าทุกทุกรสชาติแล้วก็อิ่มกับความสุขแน่นอน
แสดงว่าไม่ไม่ได้เต้นหรอวันนี้เราไม่ได้
ใช่ มีเต้นครับ
เต้นเบาๆเต้น
เออ
มีเต้นแต่เต้น
เบา
เป็นโยกโยกเป็นอะไร
เบา
ๆเบาๆของผมครับ
ไป
ๆเฮ้ยเบาๆของพี่อู๋ก็ยังใหญ่อยู่ดี
เบาๆของผม
ก็เหลือก็แต่อยู่ดี
ใช่
ใช่
อ่า
มีแบบเยอะหลายแบบหลายอารมณ์มากวันนี้ที่ขนมาแบบมีทั้งแบบว่า
เออเออ
high คนดูด้วยแล้วก็มีความดุเดือดของแบบพวกเราต้าห์อู๋ออฟโรดด้วย
เออ อ่าอยากจะให้ recap ปีสองพัน
ครับ
ยี่สิบห้าที่ผ่านมาเป็นไงบ้างแต่ละคนเลยอ่ะออฟโรดก่อนเลย
ก็เป็นปีของการเรียนรู้ครับแบบโห หลาย ๆ อย่าง ปีนี้เป็นปีที่ได้เจออะไรเยอะมากในเรื่องแบบทั้งการทำงานประสบการณ์ในเรื่องของทั้งได้ทำอะไรเยอะทั้งการถ่ายแบบเดินแบบการร้องการเต้นได้เจอคนที่แบบว่าเออเก่งๆมากขึ้นแล้วก็เราได้ทำอะไรที่มันแบบ
อ่า อืม
ยากขึ้นแต่เรารู้สึกว่าเออว่ะมันสิ่งนี้มันจะทำให้เราเก่ง แล้วเราก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางทีมันไม่มีโอกาสให้แก้ตัวหรือว่าบางทีเราพยายามทำให้ดีที่สุดแบบมองสิ่งที่แบบเออบางทีเรามองข้ามไปบางทีเราอาจจะโฟกัสอย่างอื่นมากเกินไปจนแบบลืมโฟกัสสิ่งที่แบบว่าง่ายที่สุดและ simple ที่สุด ใช่
เราล่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ได้ทำอะไรมันมากหลายรสชาติเลยแล้วก็ ผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ โอ้ครบทุกรสเลยนะครับแบบว่าสนุกมากๆแต่ว่าโดยรวมมันก็เหมือนที่ออฟโรดบอกมันมันได้เติบโตขึ้นเนาะมันได้แบบเรียนรู้ที่จะเริ่มที่จะแบบปล่อยวางบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมุ่งเข้าหาธรรมะเริ่มรักตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มรู้จักที่จะ เริ่มรู้จักจริงๆผมว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะกับการที่แบบว่าอะไรเนี่ยน้อง ต่อพี่อาบน้ำแล้ว <laughs> มา มา มาแบบมาลองทบทวนแล้วตั้งตั้งคำถามตัวเองเยอะเยอะมากขึ้นว่าเฮ้ยทุกวันนี้เราเราทำอะไรอยู่แล้วก็ทำแล้วมีความสุขหรือเปล่าเพราะว่าผมว่าจริงๆในชีวิตทุกคนเลยไม่ใช่แค่พวกเรานะแฟนคลับเองอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งแบบ โฟกัสแต่สิ่งที่อยู่ข้างหน้าไม่ได้โฟกัสสิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดหรือดีกว่าเราอะจนเรารู้ตัวอีกทีบางครั้งมันอาจจะ แตกสลายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นผมว่าปีสองพันยี่สิบหกอยากให้ทำอะไรอยากให้เริ่ม เริ่มคุยกับตัวเองเยอะมากขึ้นได้ได้รู้ตัวเองมากขึ้นได้ได้ลองเลือกตัวเองดูบ้างก่อนแบบจริงๆความสุขเราก็สำคัญ อะไรแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเลือกตัวเองซะอย่างเดียวเออเพราะว่าอะไรไงเราก็ยังเป็นมนุษย์ที่แบบว่าใช้ชีวิตกับคนอีกหลายคนแล้วเนาะก็ไม่รู้แหละไม่ว่าใครจะใช้ชีวิตยังไงสองพันยี่สิบหกอยากให้อยากให้รู้เท่าทันตัวเองแล้วกันผมว่าการรู้เท่าทันตัวเองเป็นสิ่งที่ดีมากที่สุดแล้วผมรู้สึกว่าเออพอมันได้รู้เท่าทันตัวเองมันมันเหมือนได้โตขึ้นไปอีก step นึง
ถามทั้งคู่ปีหน้าเราตั้งวางแผนเรื่องงานตั้งเป้าหมายอะไรบ้างอ่า ทางเรา
ก็จริงๆมีคุยกันไว้บ้างครับมีคุยกันไว้บ้างแล้วก็จริงๆก็เป็นอะไรแบบได้เห็นอะไรที่ ใหม่ๆใหม่ๆในปีหน้า
อ่า แต่เราทำหมดแล้วนะ
อุ๊ยมันยังมีสิ่งที่รู้สึกว่าเรายังไม่เคยทำที่มันแบบจริงจัง
เออ
เออ
การแสดงหรือเปล่าหรืออะไร
ไม่รู้
คอนเสิร์ตเฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ไม่รู้เหมือนกันจริง
ก็ไม่รู้ว่าว่ามันคงเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะ เป็นโฟกัสแล้วกันเป็นเป็นเป็นอีกเป็นอีกหนึ่งโฟกัสที่จะมามอบให้กับแฟนๆแต่ว่ารอติดตามยังไงได้เจอหน้าพวกเราทั้งสองคนแบบไม่หายไปแน่นอนมีผลงานเรื่องนี้ตลอดทั้งปีแน่นอน
อ่า
ๆครับ
ขออนุญาตถามต้าห์อู๋แล้วกันเนอะเมื่อวานแฟนก็ห่วงใยมากเลยกับเรื่องที่เราออกมาบอกว่า เจอคนทำไม่ดีด้วยการปล่อยของตัวแล้วเราเป็นคนใกล้ตัวที่แบบ
ครับ
แบบไปเป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้เห็นว่ารู้มานานหรือยังหรือว่ามันเพิ่งเกิดขึ้น
หรือมันก็มันก็เกิดขึ้นมาสักพักนึงแล้วแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็มันเกิดขึ้น หลายเหตุการณ์หลายครั้งแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย บางทีมันมันค่อนข้างที่จะเกินไปอย่างบางอ่าครั้งอื่นๆมันเกิดในที่สาธารณะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเกิดในที่ที่มันเป็นส่วนบุคคลแต่ว่าไม่ว่าจะสาธารณะหรือส่วนบุคคลมันเป็นการกระทำที่เรารู้สึกว่าหนึ่งเลยมันมันไม่ชอบด้วยด้วยด้วยจริยธรรมด้วยด้วยกฎหมายด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทำไปทำไม อะไรแบบเนี้ยเรา เราว่า มนุษย์ทุกคนมีมีพื้นที่ส่วนตัวถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่แบบว่า ปล่อยและเปิดมากๆกับการที่แบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าต้องระวังอะไรเพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตไปแบบที่เราเป็นต้าห์อู๋อย่างเงี้ยเออแต่พอพอมันมีแบบทำไมถึง เราว่าเราก็ลง story นะอะไรที่มันแบบว่าเปิดแบบออนไลน์หรือว่าอะไรเราค่อนข้างแบบเออแต่ว่ากับการที่แบบว่าทำไมแบบตามมาดูเราอะไรเงี้ยบางครั้งเจอกันมันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอันนี้คือมันมันค่อนข้าง ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวไปมากแบบมากเลยคือสมมติว่าคุณแอบฟังว่าต้าห์อู๋พูดอะไรวะแล้วไปคุยต่ออันนี้ผมว่ามันก็แอบมันก็เยอะแล้วแต่ว่าการที่แบบ อยากรู้จนถึงขั้นแบบว่าอัดเสียงเอาไปคุยต่อแล้วก็ส่งต่อในกลุ่มผมว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัว มัน อ่ะลองทุกคนลองคิดดูสิครับว่าว่ามันเป็นไงอย่างเช่นแบบวันนี้แม่เฮ้ยไม่เป็นเสียงต้าห์อู๋ มันก็ค่อนข้าง เรารู้แล้วเราก็แบบอุ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ มานั่งเล่าให้ฟังก็ได้ มันมันแบบมัน มันน่ากลัวคือต่อให้มันเป็น กึ่ง public space มันก็ไม่ควรเป็นแบบนี้คือ คือผมไม่ได้มายืนแล้วมี consent กับไมค์ให้อัดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถ้าสมมติผมเดินคุยกับเพื่อนมันเดินผ่านแล้วได้ยินมันก็เป็นเรื่องที่แบบโอเคมันมันมัน make sense แต่อันนี้คือตั้งใจและจงใจในการทำอะไรแบบนี้เราเลยรู้สึกว่าเราอยากฝากถึงทุกคนแล้วกันว่าอย่างน้อยอยากให้ อยากให้ให้รักศิลปินของคุณแบบมีขอบเขตแล้วกันเพราะว่า สุดท้ายแล้วคนที่รู้สึกเสียใจหรือว่า รู้สึกไม่สบายใจก็คือศิลปินที่คุณรักนั่นแหละ
ไอ้เราจับได้แบบคาหนังคาเขาหรือว่าเราไปเจอหลักฐานอะไรยังไง
โอ้คาไม่มีคา
แล้วแล้วเราเราไม่ตกใจแต่เราได้ทักท้วงอะไรไหมคะ
อ๋อไม่ไม่อันนี้ยังอันนี้อันนี้ไม่ได้จับณณตอนนั้นครับแต่ว่าแต่ว่าก็มี
อย่างคนนี้เราเคยเจอบ่อยไหมคะ
เคยเคยหลายครั้งเลยแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่แค่คนเดียวเหมือนรอบก่อนๆเราก็เจอว่าคนนั้นคนนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่เราเป็นเขาอยู่เขาอยู่ที่นั่นอยู่แล้วหรือว่ายังไง
อันนี้ไม่ทราบได้ไม่สามารถยืนยันได้ว่าอยู่หรือเปล่าแต่ว่าดูทรงแล้วว่าจะ
เราเหมือนเราบอกว่าเอาจริงแน่ปีหน้าเดี๋ยวไปเที่ยวพักผ่อนอะไรให้พักก่อนนะเพราะปีหน้าจะชนะฟ้องแน่นอน
ใช่คือมันต้องมันต้องมีการคุยกันนะครับเพราะว่ามันอย่างน้อยมันก็ต้องรู้ว่าเจตนาคืออะไรแต่ที่แน่ๆมันมีเจตนาแน่นอนสิบสามนาทีนั้นมัน มันไม่ใช่แบบบังเอิญอ่ะฉันขอโทษนะฉันบังเอิญกด อ่ะแล้วก็บังเอิญส่ง บังเอิญได้ยินว่าพูดประมาณนี้ แล้วก็บังเอิญสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้
แล้วพอเมื่อวานที่ต้าห์อู๋ออกมาชี้แจงมาพูดอะไรกันแล้วมันมี feedback กลับมาจากคนเหล่านั้นไหมคะว่าเขาแบบมาขอโทษหรือเขามาขอการแก้ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมไม่รู้เลย เพราะว่าผมไม่ได้ติดต่อกับแฟนคลับ
ก็ผมไม่ได้ถาม ที่เขาว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
อยากรู้อยากรู้
เออมัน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 
ไม่มีอะไรคุยว่าไปวิ่งสวนเลนไปจอดรถไม่รู้พื้นที่ราชการก็เมาส์ว่าโดนแบบว่าคุณป้าเขาบอกว่าเอ๊ะเขาบอกไม่มีอะไรเลย
คือเมาส์กับเขา
ใช่คุยกันไปเรื่อยไม่มีอะไรคุยโทรศัพท์คุยไปเรื่อยเลย
อ๋อหมายถึงว่าต้าห์อู๋คุยโทรศัพท์
ใช่ครับ
แล้วคนเนี้ยแอบอัด
ผมนั่งอยู่ในพื้นที่ส่วนกลาง อันนั้นแล้วก็แต่คือมันก็สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวผมอยู่นะ
อ่า
อ่า
ซึ่งก็มาเล่าให้ผมฟังแล้วกันผมนั่งคุยกับเพื่อนแค่นั้นไม่มันสามารถทุกคนสามารถได้ยินพี่เดินพี่ได้ยินได้เลย
อ่า
ผมพูดจาไอ้เว้ยไอ้ เฮ้ยอะอะอะไรแบบนี้เลยซึ่ง ประมาณนั้นแหละประมาณนั้น
ซึ่งเขาก็อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็แอบมา
เขาก็ เขาเขาเดินเข้ามาในพื้นที่ตรงนั้นแล้วกัน ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เพราะว่าผมไม่ได้มาโพสให้ใครฟังก็มันเป็นเรื่องปกติอะ ไม่มีอะไรเลย
ก็ว่าอย่าทำนะอย่าทำมันไม่ดีเนาะ
ใช่
อรถให้กำลังใจยังไงบ้าง
เห็นอย่างนี้แล้วเป็นไงห่วงพี่เขามาเจอลุกล้ำขนาดนี้
เออ
ก็อยู่ใกล้ๆแล้วผมก็รู้ว่าแบบอันตรายเพราะพี่อู๋ไม่ใช่ครั้งแรก ของเขาคือรู้สึกว่า อย่างที่พี่อู๋บอกมันเป็นสิ่งที่โอเคอย่างเช่นเราที่ที่พี่อู๋อยู่คืออาจจะเป็นที่ที่แบบเป็น ส่วนแบบแบบ public ก็จริงแต่การที่แบบว่าตั้งใจอัดแล้วไปส่งต่อกันในกลุ่ม แล้วคุยว่าอยากรู้ว่าเขาคุยกันเรื่องอะไรผมว่าอันเนี้ยมันเกินไป
ได้อย่างบนเครื่องบินก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีคนมีจริงๆอันนี้เคยมี
มันมีอยู่แล้วในตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็เลือกที่จะแบบย้ายของมันเป็นเรื่องปกติ
ใช
ใช่แต่ว่าแบบอย่าอย่าไปอยากรู้อะไรขนาดนั้นเลยผมว่าบางทีมัน
่
มันมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องส่วนตัวคุณบางทีคุณอยู่บ้านคุณคุยกับครอบครัว อย่างเช่นตอนนี้ถ้าคุณกำลังอัดเสียงอยู่ในตุ๊กตามันก็คือเสียงแมวของผมเพราะว่าผมย้ายไปอยู่ที่อื่นหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าทำสักเท่าไหร่ ใช่ การแบบว่า แท็ก จี พี เอส เอาของมาติดในรถเลยอย่าทำเลย
ก็เดี๋ยวไปเจอกันเนาะปีหน้า
ใช่เพราะว่าผมว่าคือผมสำหรับผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากเอาชนะหรืออะไรแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเราไม่รู้สึกเราไม่ห้ามหรือเราไม่เคยขีดเส้นไว้เลยอ่ะเรารู้สึกว่าอย่างเราอ่ะการเป็นคนใน in a common sense อ่ะมันควรจะต้องมี ผมไม่
ไม่ล้ำเส้นอ่ะ
เราใช่ต่อให้เราเรารักกันยิ่งรักกันยิ่งต้อง respect กันแต่อันนี้คือมันมันไปมากกว่านั้นเราเลยรู้สึกว่าเออถ้าเราถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง มันก็จะมีคนทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำได้และเป็นสิ่งที่ฉันทำได้ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ถือบัตรประชาชนไม่พาสปอร์ตก็ตามผมว่าทุกอย่างมันมีกฎเกณฑ์ของมันแล้วผมเองก็ คงต้องใช้กฎเกณฑ์ในการแบบว่ามาป้องกันพื้นที่ส่วนตัวของผมผมไม่ได้อยู่ผมไม่ได้ใช้ชีวิตคนเดียวผมมีครอบครัวผมมีคนอื่นๆรอบๆตัวผมเพราะฉะนั้นผมเองก็ต้องขีดเส้นเอาไว้ด้วยถึงแม้ว่าผมจะมีในฐานะศิลปินผมเองก็เป็นคนหนึ่งในฐานะลูกคนหนึ่งผมไม่รู้ว่าวันนี้ผมอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่สนุกไปหรือเปล่าหรือบางคนที่พาคุณพ่อคุณแม่เราไป อ่าอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันต้องมีพื้นที่ส่วนตัว
โอเค นี่เจอกันนะ
Welcome to Star Society.